สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ เอากุญแจบ่เปิดบ่ โอ้ย นอ โอ้ยบอกเฮ็ดหยังเนาะให้เพิ่นยันอยู่หั่นจน โอ้ฟ้า มืดคักมืดแน่ ไปจำปาดงนะคะ เอฟ ซี ก็ได้ฟ้า
บอกแล้ว
ค่ะ ฮะ
ว่าซื้อกระดาษ
โอ้ยอ่านลงอีกละบอกแล้วเอามาโสดเด้เดี๋ยวนี้นะโอ้ยลงจนได้เนาะ เออ เมื่อวานไปเที่ยวไสเมื่อวานน่ะ
ไม่ ต้องไปปริญญาเล่าว่านนี่
มาสร้างไปหาเที่ยวแท้
บ่ละ เออบุญอยู่จ้าบ่ได้ไปหรอก
คือเห็นปิดด่านเบิดมือ
เจ้าสิไปไสทำมื้อนี้
ไปพุ่นเลย
บ่เออมีรายการมื้อนี้
ไป บ่ละไปเฮ็ดเวียกซอยเขา
บ่ ก็ได้ว่าฟ้อนแอฟ้อนแอน
บ่บ่ได้ฟ้อนโดนแล้ว
ลืมส่งไหน
รถโบราณแล้วเกี่ยวแล้ว
เขาก็พอแล้วบ่ ฝนตกผู้ใดก็บ่ได้ตากและเขาก็ได้กองไว้ปิดไว้ อืมคักตัว พระเจ้าบ่ทันได้มาซื้อมันเนาะ เหลือแต่เขาก็พอแล้วบาดนี้ข้าวเจ้าก็แล้วเบิดแล้ว
เกี่ยวบ่แล้วเขาขอ
เกี่ยว
เอาแม่ร้านนะ
ถ้าก็เริ่มเกี่ยวละ
แข็ง
ผู้ลังคนก็บ่ทันได้พอเกี่ยว
แข็ง โอ้ เอาแม่ร้านแข็ง ครับครับ
กะซั้นก็เอารุ่นของยายซึมซะ
เอามีถุงนมน้อยหนึ่ง
เออ
อ๋อ
ซ้ำไอ้อีอ้อมมันเกี่ยวหั่นล่ะ
นั่นแหละทำนั่นแหละพอดี
ซ้ำนี้ไผอยู่
กินกับแซ่บ
พอ มันก็ยังเงียบคืองาม โอ้หนาวเด้บัด อันนี้แม่ใส่เสื้อตัวเดียวขอรออยู่
รอแล้ว
อ่ะเสื้อแขนยาวก็บ่ใส่
นี่ แล้วก็ยาวตัวนี้
แขนยาวและใส่ตัวเดียวหนึ่งเนาะ
พอเขาจะปรุงใหม่แล้ว
เอ้ยเหี่ยคักเนาะรุ่นนี้
เกี่ยวอีกรอบ เขาคือเกี่ยว เป็นน้ำน้ำ
เกี่ยวหมดแล้ว เจ้าของเรา โอ้ของตาเตรียมก็พอเกี่ยวโพดวายคือปวดเถอะนะ
ก็จะเกี่ยว
พอเกี่ยวแล้วของตาเตียนี่ เขาก็ขอเตียบางแน่พอดีคันแท้หน้า แต่คักอยู่เด้ของเราปีนี้
โอ้เขาผมนี่ มีพ่อเขาปลูกมันบ่
เออเสมอกันเปี้ยเลย
ก็เลยเห็นว่าอยากได้แนวอยู่บ่เนาะ
โอ้ย คักอยู่เด้ของเราปีนี้มันฝนตกตลอดบ่มีหญ้า
เป็นเขาหาได้
ปีกายนี่มีแต่หญ้า
แม่นเบิดของเรา แม่นเบิด
โอ
เลยอัน้นี้
หลายอยู่ โอ้ยเขาออกออกเบิด ผ้าก็เหลืองเหลืองอันนี้พระท่านได้พ่อ ชมบรรยากาศสองข้างทางนะคะ เอฟ ซี นะคะวันนี้อากาศดีมากเลย ไม่มีแดด ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ฝนผู้ใดคะ พายาคุมไว้ ตากข้าวก็ได้นะคะใครที่เกี่ยวช่วงนี้ พายุเข้า เออพูดเมื่อวานมาก่อนนี่แหละ ถ้าเจ้าฟ้าวพูดฟ้าวปลูกเพราะว่าช่วงนี้ดินมันซุ่มเด้ ถ้ามีนาเมษามัน แรงมันตาย
เกี่ยวแล้ว
เหลือแต่ข้าวก็พอแล้วช่วงนี้ ฝนตกแรงอยู่ พอพอพอก็ใส่แต่ก็พอเตี้ยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะมันดกดีคือว่าล่ะ
นี่คือ
สุกแล้วเออปีแล้วมันบ่สุกได้ไฟส่องสว่างมันละบ่ได้เกี่ยว พอดีเกี่ยวเลย โอ้เขาก็ขอเตี้ยมันแพ้เนาะผู้ใดก็ใส่แต่ เอาเตี้ย เบิดมันแม่นบัด หือ ดอกบัวสีชมพู งาม ทางนี้ดำพอ กันกับเฮานาตรงนี้ แต่ว่าเขาก็ขอยังเกี่ยวกับมือ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามา ฮอดทางยากแล้วเด้บาด